สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับมารีวิวนะครับในส่วนของรถที่ทำการเคลือบแก้วนะครับใน step super coat นะครับตอนนี้นะครับเคลือบเบอร์ที่ 3 แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะพาไปอบอินฟราเรดนะครับก่อนที่เราจะทำถึงเคลือบเบอร์ที่3เนี่ยก็จะมีเบอร์ที่ 2 เบอร์ที่ 1 เป็นเรื่องปกตินะทุกๆเบอร์จะต้องทำการอบอินฟราเรดหมดไม่ว่าจะเป็น ตัวหนาตัวบางขนาดไหนเพราะน้ำยาตัวนี้เน้นย้ำเลยประสิทธิภาพประสิทธิผลจะดีที่สุดก็คือการอบอินฟราเรดควบคู่ไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ Lexus ES300h นะครับเป็นรถมือ2นะครับไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับใช้เวลาในการทำนานกว่ารถปกติรถใหม่ป้ายแดงเพราะว่าต้องเอารอย ออกก่อนรอยก่อนหน้านี้เต็มหมดเลยน้ำยาของเราเป็นน้ำยาระบบทานะครับฉาบเข้าไปที่ตัวรถอย่างนี้นะฮะ ทั้งหมด3รอบอบทั้งหมด3รอบใช้เวลาทั้งหมด3วันกับรถปกติอย่างนี้นะรถที่ รอยไม่เยอะมากแต่ว่าคันนี้รอยลึกอยู่กว่าจะออกมาเงาขนาดนี้นะครับไม่ได้มาถึงเงาเลยนะต้องเตรียมผิวระดับหนึ่งเลยก่อนอื่นมาลูบดินน้ำมันมาขัดนะฮะมาทำการ ขัด1เบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็ค่อยเคลือบเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็ค่อยอบนะครับทุกๆการเคลือบจะมีการอบก่อนนะไม่ได้อบ1เคลือบ1อบ1เคลือบ2อบ2เคลือบ3อบ3นะครับอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยถึงเวลาส่งงานลูกค้านะครับคุณภาพของเรา รถที่ทำการ super coat ทุกๆคันเลยค่อนข้างสวยงามเพราะอย่างนี้นี่เองนะวันนี้มิคกี้เสร็จรถสวยขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆเลยนะขอบคุณคนแนะนำด้วยนะครับนี่พามาดูกันเต็มคันเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้มิคกี้เสร็จรถสวยสวัสดีครับ